คุณที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้สวดวาโทโนอะมะมะวา และแน่นอนที่สุดเลย บริจาคเกี่ยวกับอะไรเป้เกี่ยวกับเรื่องของไฟ
อืม
บริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัดแหมไม่แน่ป้าป้าจะบอกว่า เฮ้ย ลูกเราทำเหมือนเราเลยว่ะเออขอโทษนะครับป้าปิง <laughs> อ้าวไปวันเสาร์กันครับคุณที่เกิดในวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่เจ้าชายถ้วยนักเดินทางเจ้าหญิงเหรียญนะฮะเจ้าชายถ้วยบอกว่าคุณที่เกิดวันเสาร์จะมีโชคดีจากผู้ชายขาวเจ้าเนื้อผู้หญิงผิวขาวรูปร่างสันทัดโปร่งอายุมากกว่านำโชคที่ดีมาให้ครับกลางสัปดาห์ยังมีเกณฑ์เดินทางเกิดขึ้นและการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ communication การติดต่อสื่อสารงานด้านต่างประเทศและเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่งออกเด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับปลายสัปดาห์ในเรื่องความรักเด่น มีเกณฑ์มีบุตรใครอยากจะขยายครอบครัวอยากซื้อบ้านขอแต่งงานอ่าทำได้สบายๆอย่างของพี่ตูนนี่เขามีเลิกใหม่ไปเรียบร้อยแล้วช่วงเดือนพฤศจิกาเป็นเลิกแต่งงานหลังจากเลื่อนเพราะโควิดมาแล้วนะฮะอันนี้เราก็สามารถจะขยายครอบครัวการมีบุตรการมีครอบครัวได้สำเร็จดีการมีบ้านมีความมั่นคงของครอบครัวเกิดขึ้นนะครับคุณที่เกิดวันเสาร์สวดโสมานกะริถาโททั้งหมดสิบจบและการบริจาคช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกำพร้าเป็นทานบารมีอย่างยิ่งครับ